ข่าวแรกในวันนี้ค่ะไปติดตามการเมืองกันหน่อยนะคะด้านโฆษกพรรคเพื่อไทยเผยนายกนำชื่อครม.ขึ้นทูลเกล้าแล้วเพื่อไทยประชุมพรรค2 กรกฎาคมนี้นะคะหลังจากสสอีสานทวงเก้าอี้รองประธานสภาคนที่2นายดนุพร ปุณณกันต์ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงความคืบหน้าการปรับคณะรัฐมนตรีว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนสำคัญทราบว่าทางทำเนียบรัฐบาลได้นำขึ้นทูลเกล้าแล้วขอให้รอขั้นตอนต่อไปว่าจะมีการโปรดเกล้าลงมาเมื่อใดส่วนกรณีมีกระแสข่าวว่าสสภาคอีสานพรรคเพื่อไทยทวงโควต้าเก้าอี้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2หลังผิดหวังจากโผครม.เรื่องนี้นายดนุพรกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องมีการพูดคุยกันซึ่งในการปรับคณะรัฐมนตรีทุกครั้งทุกพรรคมีแรงกระเพื่อมหมดซึ่งแน่นอนว่ามีคนอยากเข้าไปทำงานเป็นเรื่องปกติโดยในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้จะมีการประชุมสสพรรคเพื่อไทยก่อนเปิดสมัยประชุมสภาในวันที่ 3 กรกฎาคมโดยจะมีการพูดคุยถึงขั้นตอนหลายๆอย่างส่วนเรื่องของการเลือกรองประธานสภาคนใหม่ได้รับแจ้งว่าน่าจะก่อนวันที่ 15 กรกฎาคมส่วนพรรคเพื่อไทยจะส่งใครเป็นตัวแทนสสภาคอีสานหรือไม่นั้นหรือจะเป็นโควต้าของพรรคใดเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันซึ่งในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้จะมีการถกในที่ประชุมของพรรคค่ะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย Mono Max ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน